ต่อนะคะ กำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้า 3a b เป็นลำดับเรขาคณิต และ 3 คูณ a คูณ b เท่ากับ 261 แล้วลำดับในข้อใดต่อไปนี้เป็นลำดับเรขาคณิตนะคะ การที่ 3 ตัวนี้เป็นลำดับเรขาคณิตหมายความว่าอัตราส่วนของลำดับนี้คือหลังหารหน้า หลังหารหน้ามีค่าเป็น เท่ากับอัตราส่วนนะคะ หรืออาจจะจัดรูปใหม่ให้อยู่ในรูป a เท่ากับอะไรคะ a เท่ากับ 3r 3 หารอยู่ย้ายไปคูณ ต่อไป หรือความสัมพันธ์หลังหารหน้าอัตราส่วน นะคะ r เท่ากับอะไรคะ r เท่ากับ b ส่วน a หรืออาจจะเขียนใหม่เป็น b เท่ากับอะไรคะ a คูณ r ทีนี้ a มีค่าเป็นเท่าไหร่ แทนค่าลงไป a มีค่าเป็น 3r ก็จะได้เป็น 3r คูณ r หรือเท่ากับ 3r กำลัง 2 ตอนนี้ก็ลดเหลือแค่ตัวแปรเดียว ต่อไปนะคะ จากสิ่งที่โจทย์บอกว่า 3 คูณ a คูณ b เท่ากับ 216 นะคะ มันก็คือ 3 คูณ a คือเท่าไหร่คะ บางคนอาจจะใช้วิธีการย้ายข้างไปก่อนก็ได้ 3 คูณ a คูณ b เท่ากับ 216 หรือ a คูณ b เท่ากับ 216 หารด้วย 3 เหลือ 72 นะคะ แล้วก็แทนค่า a เป็น 3r แทนค่า b เป็น 3r กำลังสอง เราก็จะได้เป็น 3r คูณ 3r กำลังสองเท่ากับ 72 ใช่ไหมคะ 3 คูณ 3 เป็น 9 เป็น 9r กำลังสองเท่ากับ 72 หรือ r กำลังสองเท่ากับ 72 หารด้วย 9 ก็จะได้เป็น หรือ r กำลังสามเนาะ r คูณ r กำลังสองได้ r กำลังสาม r กำลังสาม หรืออะไรคะ r กำลังสามเท่ากับ 79 หารด้วย 72 หารด้วย 9 9 8 72 ดังนั้น r กำลังสามเท่ากับ 8 r มีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็พยายามจัด 8 เนี่ยค่ะ ให้อยู่ในรูปของเลขฐานอะไรก็ไม่รู้ แต่มีเลขชี้กำลังเป็น 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 8 มันก็คือ 2 ยกกำลัง 3 หมายความว่า r เราเท่ากับ 3 ต่อไปเมื่อได้ r เป็น 3 แล้วทำยังไงต่อ เราก็ไปดูลำดับเลขาคณิตของเรา ถ้าตัวที่ 1 คือ 3 ตัวที่ 2 คือค่า a ใช่ไหมคะ ตัวที่ 2 คือค่า a ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3 คูณ 3 ได้ 9 ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวที่ 3 คือค่า b ใช่ไหมคะ ซึ่งค่า b แปลงออกมาแล้วมันก็คือ 3r กำลัง 2 เราก็เป็น 3 คูณ 3 ยกกำลัง 2 3 กำลัง 2 เป็น 9 9 คูณ ขออภัย ตอนนี้เดี๋ยวใหม่นะ ค่า r เรานะคะ ค่า r ไม่ใช่ 3 นะ ขอโทษนะ ค่า r ไม่ใช่ 3 ค่า r คือ 2 นะคะ ดังนั้นแล้วค่า r r กำลัง 3 เท่ากับ 2 กำลัง 3 เลขชี้กำลังเท่ากัน แสดงว่าฐานต้องเท่ากันคือ r เท่ากับ 2 นะคะ ดังนั้นลำดับเลขาคณิต จะได้เป็นอะไรคะ จะได้เป็นถ้าตัวแรกคือ 3 ตัวที่ 2 คือ a ซึ่ง a มีค่าเท่ากับ 3 คูณ r ได้เป็น 3 คูณ 2 ใช่ไหมคะ ตัวที่ 3 ค่ะ ตัวที่ 3 คือค่า b ซึ่ง b มีค่าเท่ากับ 3 คูณ r กำลัง 2 r ก็คือ 2 ยกกำลัง 2 เราก็จะได้ลำดับเลขาคณิตมาคือ ลำดับ 3 6 และ 2 กำลัง 2 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 อันนี้คือลำดับเลขาคณิต ต่อไปนะคะ แล้วเขาถามว่าลำดับในข้อใดเป็นลำดับเลขคณิต สิ่งที่เราเห็นคือทุกข้อของช้อยขึ้นต้นด้วย 3 ใช่ไหมคะ ทุกข้อของช้อยขึ้นต้นด้วย 3 แสดงว่าพจน์แรกของลำดับเลขคณิตคือ 3 ตัวต่อไปทุกข้อของช้อยขึ้นต้นด้วย a หมายความว่าพจน์ที่ 2 ของลำดับเลขคณิตมีค่าเท่ากับ a ซึ่ง a เราคือ 6 ต่อไปพจน์ที่ 3 คืออะไร พจน์ที่ 3 จากลำดับนะคะ จะเห็นว่า 3 ไป 6 เพิ่มมา 3 ดังนั้นจาก 6 ไปลำดับถัดไป มันก็คือ 6 บวก 3 ซึ่งมีค่าเป็น 9 ดังนั้น 9 มันคืออะไรคะ มันคือค่า b หักออก 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 9 คือ b ลบ 3 เราก็จะได้คำตอบคือ 3a และก็ b ลบ 3 เป็นคำตอบสุดท้าย ต่อไปค่ะ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับเลขาคณิตนี้มีค่าเท่ากับเท่านี้ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของเลขาคณิต 6 บวก 12 บวก 24 บวก 48 บวกไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายคือ 1,536 มีค่าเท่ากับเท่าใด จากช้อยนะคะ จะเห็นว่ามันก็คือสูตรที่เราได้จากการแทนค่า ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาก่อนเลยคือ r มีค่าเป็นเท่าไหร่ r คือหลังหารหน้า หารด้วย 6 เหลือ 2 นะคะ จะเห็นว่า 2 มีค่ามากกว่า 1 ดังนั้น ผลบวกของลำดับเลขาคณิตชุดนี้คือ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 ทั้งหมดหารด้วย r ลบ 1 นะคะ ดังนั้นเราก็ใช้สูตรนี้ ซึ่ง Sn ก็คือบวกกันกี่พจน์ไม่รู้ ดังนั้นเราจะต้องไปหาอะไรก่อนคะ จะต้องไปหาก่อนว่าตั้งแต่พจน์ที่ 1 ไปจนถึงพจน์ที่มีค่าเป็น 1,536 เนี้ยเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ จากอะไรคะ จาก an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 สิ่งที่เรารู้คือ a 1มีค่าเป็น 6 r มีค่าเป็น 2 และก็ an มีค่าเป็น 1,536 เราก็แทนค่าไปค่ะ an คือ 1,536 เท่ากับ a 1คือ 6 คูณกับ r คือ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 หรือ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 1,536 ย้าย 6 ไปหารนะคะ 1,536 หารด้วย 6 เหลือ 256 นะคะ ดังนั้น 2 ยกกำลัง n ลบ 1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้เราจะหาค่าและ เราก็พยายามจัดรูปของ 256 ให้อยู่ในรูปฐาน 2 นะคะ 256 มันคือ 2 ยกกำลัง 8 ก็จะได้เป็น 2 กำลัง n ลบ 1 เท่ากับ 2 กำลัง 8 ฐานเท่ากัน สองข้างนี้เท่ากัน ฐานเท่ากันแสดงว่าเลขชี้กำลังเท่ากัน หมายความว่า n ลบ 1 เท่ากับ 8 ดังนั้น n มีค่าเท่ากับ 8 บวก 1 มีค่าเป็น 9 แสดงว่ามันเป็นการบวกกันของทั้งหมดกี่พจน์ 9 พจน์นะคะ เป็นการบวกกันของทั้งหมด 9 พจน์ ดังนั้นเราก็จะได้ s 9 เท่ากับ a 1 คูณ r คือ 2 ยกกำลัง n คือ 9 ลบ 1 หารด้วย r คือ 2 ลบ 1 นะคะa 1มีค่าเป็นเท่าไหร่ แทนค่าลงไป a 1มีค่าเป็น 6 เราก็จะได้ 6 คูณกับ 2 ยกกำลัง 9 ลบ 1 ทั้งหมดหารด้วย 2 ลบ 1 ตรงกับช้อยข้อ 4 ต่อไปค่ะ ถ้าพจน์ทั่วไปของลำดับ an คือ 1 ส่วน 2 ของ n กำลัง 2 บวก 3n เมื่อกำหนดค่า n มาให้ว่า n นั้นมีค่าตั้งแต่ 1 ถึง 20 คำถามถามว่าแล้วจำนวนในข้อใดอยู่ในลำดับนี้ แล้วจำนวนในข้อใดอยู่ในลำดับนี้ เราก็ลองแทนค่า a 1ค่ะ เป็น1ส่วน2คูณแทน n ด้วย 1 1กำลัง2บวก3คูณ1 3คูณ1ได้3บวก1เป็น4 4ส่วน2ได้2ยังไม่ใกล้ข้ามไปสัก a 3ลองดูนะ เป็น1ส่วน2แทนที่ n ด้วย3กำลัง2ลบบวกด้วย3คูณ3 3คูณ3เป็น9 3กำลัง2เป็น9 9บวก9เป็น18 18ส่วน2เป็น9ยังไม่มีในช้อย ต่อไปเอาเป็นสัก A5 A5 ค่ะ A5 คือ1ส่วน2ยกกำลัง n คือ 5กำลัง2บวกด้วย3คูณ n คือ5ปึ๊บปึ๊บก้อนนี้เป็น25ก้อนนี้เป็น15 15บวก25เป็น15บวก25เป็น40เนาะ40หาร2เหลือ20ก็เกินไปอีกแล้วต่อไป a6 แล้วกัน a6 รู้สึกว่าใกล้เคียงมันจะเกินไปเยอะแล้ว a6 เป็น1ส่วน2คูณกับ6กำลัง2บวก3คูณ6ใช่ไหมคะ6กำลัง2ได้36เนาะบวกกับ6 3เป็น18 36บวก18ได้เท่าไหร่คะ36บวก18ได้50บวกกันได้4ทด1เป็น4เป็น54ส่วน2มีค่าเท่ากับ27ตอบข้อ5คือ27นะคะข้อนี้เราก็ใช้วิธีการลองแทนค่ากำหนดให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง a44 a45 เป็นลำดับเลขคณิตถ้าพจน์ที่1มีค่าเป็น60พจน์ที่45มีค่าเป็น720แล้วถามว่าพจน์ที่36ลบพจน์ที่34มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้เป็นลำดับเลขคณิตเนาะดังนั้นลำดับเลขคณิต an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d ใช่ไหมคะแล้วพจน์ที่45เขียนรูปแบบทั่วไปของพจน์ที่45ได้เป็นอะไรคะคือ a1 บวก 44d ใช่ไหมคะซึ่ง a1 บวก 44d มีค่าเท่ากับ720ดังนั้นครูใช้วิธีการแทนค่า a1 เป็น a1 บวก 44d เท่ากับ720โอเคนะดังนั้นแทนค่าค่ะแทนค่าจากรูปนี้แทนค่า a1 เป็น60บวกด้วย44คูณ d เท่ากับ720หรือ44คูณ d เท่ากับ720ย้าย60ไปลบออก720ลบ60เหลือ660ดังนั้นค่า d เท่ากับ660หารด้วย44มีค่าเท่ากับ 15 นะคะ มีค่าเท่ากับ 15 ต่อไปได้ค่า d มาแล้วค่ะ ต่อไปเขาถามว่าแล้ว a 36 a 36ถ้าเขียนใหม่ให้อยู่ในรูปทั่วไปมันคือพจน์ที่ 1 บวก 35 คูณ d ใช่ไหม a 34ถ้าเขียนในรูปทั่วไปมันคือ a 1บวกกับ 33d ดังนั้น a 36ลบ a 34มันก็คือ a 1บวก 35d ครูขออนุญาตย้ายที่แล้วก็ย่อหน่อยนะ a 1บวก 35d อันนี้คือพจน์ที่ 36 รูปทั่วไปของมันนะ ลบด้วย a 1บวก 33d นะคะ a 1บวก 33d ต่อไปก็เปิดวงเล็บค่ะ เปิดวงเล็บ ได้เป็น a 1บวก 35d ลบ a 1ลบ 33d บวก a 1ลบ a 1คู่นี้มีค่าเป็น 0 ค่ะ ต่อไปที่ติดตัวแปร d เหมือนกัน บวก 35ลบ 33 มีค่าเป็น 2 ค่ะ 2d ดังนั้นแล้ว a 36ลบ a 34มีค่าเท่ากับ หนูก็แทนค่าลงไปค่ะ แทนค่า d เป็น 15 มีค่าเป็น 2 คูณ d คือ 15 ได้เท่ากับ 30 เป็นคำตอบสุดท้ายตอบข้อ 1 ต่อไปค่ะกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริงบวก ถ้า a 2 b 6 เป็นลำดับเรขาคณิต แล้วพจน์ที่ 10 ของลำดับนี้มีค่าเท่าใด เป็นลำดับเรขาคณิตพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตคือ an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ใช่ไหมคะ ต่อไปหาต่อ a 2 a 2รูปทั่วไปของ a 2คือ a 1คูณ r ยกกำลัง2ลบ1ได้เป็น 1 เนาะ ซึ่ง a 2มีค่าเป็น 2 อันนี้คือจากโจทย์ ต่อไป a 4ค่ะ a 4เขียนใหม่มันคืออะไรคะ เขียนใหม่มันคือ a 1คูณ r กำลัง4ลบ1ได้เป็น r กำลัง3มีค่าเป็น 6 อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะคะ ก็จะได้ว่า a 1คูณ r เท่ากับ 2 a 1คูณ r กำลัง1เท่ากับ 2 และ a 1คูณ r กำลัง3เท่ากับ 6 ได้มา 2 สมการ ถ้าเอาตัวที่ 2 หารด้วยตัวที่ 1 ก็จะได้เป็น a 1 r กำลัง3หารด้วย a 1 r เท่ากับ 6 หารด้วย 2 a 1ตัดทอนกันได้มีค่าเท่ากันนะคะ a กำลัง3 a กำลัง3หารด้วย a กำลัง1มีค่าเท่ากับ a กำลัง2เท่ากับ 3 ดังนั้น r มีค่าเท่ากับรูท3ต่อไปเราได้ว่า r เป็นรูท3ใช่ไหมคะ r เป็นรูท3จาก r ค่ะ r เท่ากับหลังหารหน้า หลังคือ 2 หน้าคือ a ซึ่ง r มีค่าเป็นรูท3เท่ากับ 2 ส่วน a หมายความว่า a มีค่าเท่ากับ 2 ส่วนรูท3นะคะ ซึ่งค่า a นั้นมันก็คือค่าในตำแหน่งที่ 1 ดังนั้นพจน์ที่ 1 มีค่าเท่ากับ 2 ส่วนรูท3ต่อไปแล้วโจทย์ถามว่าแล้วพจน์ที่ 10 ล่ะ มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งพจน์ที่ 10 มันคือ a 1คูณ r ยกกำลัง 9 a 1คือ 2 ส่วนรูท3คูณ r กำลัง r คือ 2 ส่วน เดี๋ยวนะคะ a 1คือ 2 ส่วนรูท3คูณ r คือรูท3ทั้งหมดกำลัง 9 นะคะรูท3กำลัง 9 หมายความว่ามันคูณกันกี่ตัว มันคูณกัน 9 ตัว หรืออะไรคะ หรือฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะเหลือเป็น 2 คูณกับรูท3ยกกำลัง 8 นะคะ ซึ่งรูท3ยกกำลัง 8 มันก็คือ 3 ยกกำลัง1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 8 ตัดทอนกันได้ตัดไปซะ ก็จะเหลือเป็น 2 คูณกับ 3 ยกกำลัง 4 3กำลัง 4 มีค่าเป็น 81 2คูณ 81 ได้ 162ทันไหมคะ ต่อไป ถ้า k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่า 1 ถ้า k เป็นจำนวนจริงที่มากกว่า 1แล้ว k บวก k กำลัง2บวก k กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง k กำลัง8มีค่าเท่ากับ เท่าใด นะคะเราก็ดูว่า ลำดับนี้เป็นลำดับเลขคณิตหรือลำดับเลขาคณิตลำดับเลขคณิตหมายความว่า k กำลัง2ลบ k จะต้องเท่ากับ k กำลัง3ลบ k กำลัง2จะเห็นว่าลบกันได้ไหมคะ ลบกันไม่ได้เนาะตัวหนึ่งกำลัง2ตัวหนึ่งกำลัง3อ่ะดังนั้นเราก็ลองทดสอบดูว่าแล้วถ้า k กำลัง2หารด้วย k ล่ะ หลังหารหน้าจะเท่ากับ k กำลัง3หารด้วย k กำลัง2ไหมเท่าไหมคะ เท่ากันหมายความว่าค่า r เราเท่ากับ k โอเคนะแสดงว่าลำดับนี้ค่ะเป็นการบวกกันของลำดับเลขา คณิต นะคะเป็นการบวกกันของลำดับเลขาคณิตโดยที่ค่า k มากกว่า 1 ดังนั้นได้เป็น Sn นะ k ก็คือค่า r นั่นแหละหมายความว่าค่า r เรามากกว่า 1 สูตรที่เราใช้คือ Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ทั้งหมดหารด้วย r ลบ1แทนค่า a 1ค่ะ a 1คือค่าในตำแหน่งที่ 1 มีค่าเป็น k r ค่ะ r คืออัตราส่วนร่วมมีค่าเป็น k แล้วก็มันเป็นการบวกกันของทั้งหมดกี่ตัว อันนี้คือ k กำลัง1เนาะตั้งแต่1ถึง8มีทั้งหมด8ตัวก็คือ x 8นะคะได้เป็นแทนค่า a 1ด้วย k คูณกับ r คือ k ยกกำลัง n n คือ8ลบ1ทั้งหมดหารด้วย r r แทนที่ r ด้วย k ลบ1นะคะตรงกับข้อ2ต่อไป ข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะข้อสุดท้ายของเรื่องนี้ กำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้าผลบวก
ถ้าผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับเลขาคณิต 2a 10 ไปเรื่อยๆ จนถึงบวกด้วย b มีค่าเท่ากับ 288 หมายความว่า 2 บวก a บวก 10 บวกไปเรื่อยๆ จนถึงบวกด้วย b มีค่าเท่ากับ 288 ใช่ไหมคะ keyword แค่นี้เราก็ยังแก้ไม่ได้อะมาดูต่อ ลำดับเลขาคณิตหมายความว่าทุกๆหลังหารหน้ามีค่าเท่ากัน แสดงว่า ถ้าหลังคือทุกๆหลังหารหน้า ขอโทษ ทุกๆหลังหารหน้าลำดับเลขคณิตเนาะ ทุกๆหลังลบหน้า difference ทุกๆหลังลบหน้ามีค่าเท่ากัน หมายความว่าถ้าหลังคือ a หน้า a คือ 2 มีค่าเท่ากับถ้าหลังคือ 10 หน้า 10 คือ a หมายความว่า 2a มีค่าเท่ากับ 12 แล้วก็ย้ายข้างตัวแปรไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ตัวเลขมาอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ หรือ a มีค่าเท่ากับ 6 ถ้า a เป็น 6 ถ้า a เป็น 6 นะ ถ้า a เป็น 6 ฟืบถ้าเราแทนที่ a ด้วย 6 แสดงว่าสิ่งที่เรารู้ต่อไปคือลำดับเลขคณิตคือลำดับ 2 6 10 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นค่า d ค่ะ ค่า d ก็จะได้เป็นหลังลบหน้า มีค่าเป็น 4 อันนี้คือสิ่งที่เรารู้จากโจทย์มาใช่ไหมคะ ต่อไป จากสิ่งที่โจทย์บอกว่า Sn ก็คือตัวสุดท้ายเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รวมกันแล้วได้เท่ากับ 228 ใช่ไหมคะ ซึ่งผลบวกของลำดับเลขคณิตที่เราไม่รู้ตัวสุดท้ายหาได้จาก n ส่วน 2 คูณกับ 2a1 บวก n ลบ 1 คูณ d ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แทนค่า Sn เป็น 288 เท่ากับ n ส่วน 2 ไม่รู้ คูณด้วย 2 a1 คือ 2 ค่ะ บวกด้วย n ลบ 1 n ไม่รู้ ลบ 1 คูณ d d คือ 4 แทนค่าเข้าไปนะคะต่อไปค่ะ เราก็สามารถย้าย 2 ที่หารอยู่ไปคูณกับ 288 ได้เป็น 288 คูณ 2 ได้ 576 นะคะ เท่ากับ n คูณกับในวงเล็บค่ะ 2 คูณ 2 เป็น 4 บวกด้วยกระจายเปิดวงเล็บเป็น 4 คูณ n ได้ 4n 4 คูณลบ 1 ได้ลบ 4 ต่อไปจับคู่จำนวนค่ะ บวก 4 ลบ 4 มีค่าเป็น 0 ดังนั้นแล้วในวงเล็บเหลือแค่ 4n ก็จะได้เป็น 576 เท่ากับ 4 คูณ n n คูณ n ได้ n กำลัง 2 หรือ n กำลัง 2 เท่ากับย้าย 4 ไปหาร 176 n กำลังสองมีค่าเท่ากับ 144 ค่ะ จำนวนเดียวกันคูณกันได้ 144 คือ 12 ยกกำลังสองได้ 144 ดังนั้น n มีค่าเท่ากับ 12 ได้ค่า n มาเป็น 12 หมายความว่ามีทั้งหมดกี่พจน์ มีทั้งหมด 12 พจน์ค่ะ 12 พจน์หรือ 12 ตัว ดังนั้นแล้วพจน์ที่ 12 มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น a 1บวก 11d ใช่ไหม อันนี้คือพจน์ที่ 12 ซึ่งมันก็คือค่า b นั่นแหละ โอเคนะ ก็แทนค่า a 1คือ 2 ค่ะ บวกด้วย 11 คูณ d d คือ 4 ได้เป็น 2 บวก 44 มีค่าเป็น 46 จะได้ว่าพจน์สุดท้ายของลำดับก็คือพจน์ที่ 12 มีค่าเป็น 46 หมายความว่าค่า b เราเท่ากับ 46 ดังนั้นโจทย์ถามว่าอะไรคะ แล้ว a บวก b มีค่าเท่าไหร่ a มีค่าเป็น 6 บวก b มีค่าเป็น 10 46 6 บวกด้วย 46 ได้เท่ากับ 52 เป็นคำตอบสุดท้าย จบที่ 52